สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับมะดิวรีวิวของนะ วันนี้เรามีกางเกงใน <laughs> และกางเกงในอันใหม่มาอีก เป็นของยี่ห้อ Rosso นะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับ แนะนำว่าให้ผมซื้อมารีวิวนะ เคยมีแล้วนะเมื่อก่อนแต่ทิ้งไปแล้ว เคยมีแล้วนะเมื่อก่อนแต่ทิ้งไปแล้ว อันนี้เลยสั่งมาใหม่นะ อันนี้3ตัว160 บาท 180 บาทนี่แหละนะครับ3ตัวนะ เดี๋ยวมาแกะกันนะครับเพื่อนๆ สั่งไปเมื่อวานซืนนะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะกัน Rosso Seamless เขาเรียกรุ่น Seamless ใช่ไหมมันอ่านว่า Seamless ใช่ไหม เนี่ย มันแพ็คมาแบบนี้เลยนะ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่3ชิ้น อันนี้1 2 3ผมสั่งสีกลมมาหมดเลยนะ เพราะผมชอบสีกลมสีฟ้านะ นี่แพ็กเกจมันสวยมากเลยนะ แต่ว่าไอ้ Rosso เนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นนี้นะแพ็กเกจมันมาแบบ มันทำมาดีอ่ะเนี่ยเพื่อนๆให้ดู ทำมาดีมากเลย นี่อันนี้ Rosso ได้ของครบสามัญ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นะ มาดูข้างในกัน ปึ๊บ นี่ สไลด์ออกมาเลย ชึบ นี่เพื่อนๆ นี่แน่นี่แน่ จะเป็นแบบนี้ นี่แน่ บ็อกเซอร์กางเกงในบ็อกเซอร์ผู้ชาย นี่ มันก็ ปกตินะ ปกติของ ไอ้พวกแบรนด์นะ พวกยี่ห้อแบบยี่ห้อ ที่ว่าเป็นยี่ห้อตลาดแบรนด์ตลาดเขาก็คุณภาพมันก็ดีอยู่แล้ว มันไม่เหมือนตัวละ12 บาทที่ผมซื้อมาวันก่อนนั่นแหละนะครับ อันนี้มันจะหนากว่าอยู่แล้วนะ อันโน้นมันก็บางนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ตุงเวลาเราใส่เนี่ย มันจะไม่ตุงออกมา <laughs> ข้างในเดี๋ยวดูข้างใน นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ รอยเย็บ มันก็แค่นี้แหละเนี่ยมันเว้าข้างล่างนะ ที่ตรงก้นนะ เนี่ยมันจะเว้าที่ตรงก้นตรงเนี้ยเนี่ย นี่ตรงนี้แค่นั้นแหละเนี่ยรอยเย็บ เนี่ย ที่ก้นที่หว่างขาแค่นั้นแหละ ที่เขาเย็บอ่ะนะ ผมสั่งไซส์ M มา ไซส์ M นี่เห็นไหม สวย เห็นไหมชึบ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  เนี่ย มันตึงมากเลยปึ๊บ มันสนิทดีนะ นี่ นี่คือ Rosso นี่ สวย ตามราคานะ ใครที่ ต้องการนะก็ไปสั่งกันดูนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ3ตัว180กว่าบาทนะครับ ก็ใช้ได้นานอยู่แหละนะครับถ้าเป็นพวกนี้ก็เพราะยางมันไม่ค่อยยืดนะ ถ้าเป็นพวก Rosso พวกนี้ยางมันก็ได้อยู่แหละ3ปีนะ3ปี4ปีนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนก็ลองไปตำกันดู นะครับ ไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรมารีวิวก็เดี๋ยว หามารีวิวให้อีกนะครับเพื่อนๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย